คือการปรับครม.รอบนี้เนี่ยมันเป็นการปรับครม.เพื่อ
ครับ
กระชับอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเว้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยแสดงว่าการปรับเพื่อดิวต่อเพื่อดิวลับ บังเอิญว่ามีการดิวกันแล้วมันยังไม่จบ
อืม
คนที่จะมาเป็น รัฐมนตรีกลาโหมนะฮะซึ่งเป็นฝ่ายของฝ่ายอนุรักษ์นิยม <coughs> มันยังถ้าดูจากข่าวก็คือคุณสมบัติก็ยังไม่ครบก็เว้นว่างเอาไว้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก
อืม
โดยปกติเนี่ยทางการเมืองถ้าจะทูลเกล้าเสนอรายชื่อต้อง เต็มทีม
ครบ อืม
แต่เต็มทีมไอ้แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเหมือนกับ เอ๊ะมันจะทำให้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทหรือเปล่าคุณเสนอไม่เต็มทีมแล้วพอสุดท้ายพอมีคนมาแล้วคุณก็เสนอกลับไปอีกอะไรเนี่ยก็เหมือนทำเป็นของเล่นอ่ะถอยเข้าถอยออก ปกติเนี่ยเขาเสนอเต็มทีมถ้าหากว่ารัฐมนตรีว่าการลาออกรัฐมนตรีช่วยรักษาการอันนี้รักษาการจนครบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตั้งเพิ่มก็ไม่มีปัญหาแต่อันนี้เจตนาของคุณเนี่ยคุณเว้นวรรคตั้งแต่ต้นไม่มีรัฐมนตรีว่าการซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยมีนะการทูลเกล้าแบบนี้เนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยชัดว่าในขณะที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาความมั่นคงชายแดนกัมพูชา ชายแดนภาคใต้มีปัญหารายวันอยู่แล้วคุณเว้นวรรคเว้นว่างรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยอันนี้แหละผมว่าเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของรัฐบาล
ครับอาจารย์ครับส่งท้ายครับ
ผมมองว่าคุณ ไม่ว่าผู้คุมกฎนะครับของพรรคเพื่อไทยคิดสูตรนี้มายังไงเนี่ยผมคิดว่ามีเจตนาที่เรื่องมองเรื่องเทคนิคทางการเมืองมากจนเกินไป แล้วก็ไม่มองเรื่องของการแก้ปัญหาแบบครบวงจรเรื่องความมั่นคงซึ่งเป็นประเด็นร้อนที่เราต้องการตรงนี้มาก การที่ว่าวางชื่อบุคคลที่มีคุณเข้าข่ายที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยสังคมตั้งคำถามนะ 1. รัฐบาลชุดนี้จะมีอายุไปถึงอีกตอนช่วงนั้นหรือเปล่าที่จะได้แต่งตั้ง
อืม
อันนี้คำถามหลักนะเขาเดี๋ยวจะไปก่อน 2. คุณทำอย่างเงี้ย นะหมิ่นหมางดูแคลนน้ำใจทหารอีกแล้วเพราะอย่าลืมว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยพลเอกณัฐพลนาคพันธ์นี่ทำงานได้ดีเต็มสู่กำลังอะไรต่างๆเนี่ย แล้วคนที่จะเป็นชื่อว่าการเข้ามาเนี่ยคุณอั๋นท่านผู้ชมฮะ คือเป็นนายทหารรุ่นน้องตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมโอเครุ่นเขาติดกันก็จริงแต่เป็นรุ่นน้องแล้วที่ข่าวว่าทำไมพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลดูแคลนดูหมิ่นน้ำใจกองทัพเพราะระบบกองทัพมันมีเรื่องระบบ seniority ระบบรุ่นระบบอาวุโสอยู่
ครับ
แล้วตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้บังคับบัญชาเก่า ของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณอั๋น
อืม
แล้วมันจะปกครองยังไงถ้าสมมติว่าเอาน้องมาเป็นเจ้านายพี่โอเคมารยาทพลเรือนก็อาจจะไม่รู้สึกรู้สาแต่ระบบกองทัพเนี่ยเขาถือสาระบบตรงนี้